ด่วน ซุปเปอร์เล็กเสียเข็มขัด แชมป์โลก รุ่นแบนตัมเวท โดยตกตาชั่งนะครับ เพราะว่า น้ำหนักซุปเปอร์เล็กเนี่ยคือน้ำหนักผ่านขึ้นชั่งน้ำหนักผ่านแต่ค่าน้ำไม่ผ่านครั้งแรก ครั้งที่สอง มาวัดอีกก็ไม่ผ่านอีกครับแต่ครั้งที่สามนี่ ซุปเปอร์เล็กไม่ขึ้น มาวัดครับ ก็เลยต้องเสีย เข็มขัด รุ่นแบนตัมเวท ไปโดยปริยายครับ แต่นาบิลนี่ ผ่านหมดค่าน้ำทั้งน้ำหนักนาบิลผ่านหมด แต่ก็ต้องรอดูครับว่าเขาจะคุยกันยังไง ตามกฎของ วันแชมเปี้ยนชิพครับ เพราะว่า ถ้าเขา ชกนอกรอบ ถ้า นาบิลชนะ นาบิลจะได้เป็นแชมป์โลกรุ่นนี้ทันทีครับ แต่ถ้าซุปเปอร์เล็กชนะ แชมป์โลกก็จะว่างลง รอดูครับว่าเขาจะพูดกันยังไง เขาจะตกลงกันยังไง รอดู เย็นๆวันนี้แหละครับ เราต้องติดตามข่าวตามข่าวตามข่าวด่วนด่วนด่วน